สวัสดีครับ วันนี้มารามอินทราห้านะครับ สถานที่ก็เขียวชอุ่ม มีความร่มรื่น วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อน แต่วันนี้แดดแรงนิดนึง วันนี้ก็ เดินออกกำลังกาย ดูแล้ววันนี้จะฝนไม่ตกฟ้าใส ห้ามหมาเดินนะครับที่นี่ห้ามพาหมามาจูง ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีเยอะนะครับมีนะ เวลาจอดก็ควรดับเครื่องนะครับเพื่อให้คนอื่นได้ อากาศบริสุทธิ์ ตรงไปก็จะเป็นสนาม ออกกำลังกายเป็นสนามวิ่งนะครับส่วนนี้เป็นสระว่ายน้ำ มีดอกทานตะวันมีความชุ่มชื่น เดินไปก็เย็นสบายนี่สระว่ายน้ำนะครับ คนเล่นเป็นจำนวนมากอยู่ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม ใครจะมาว่ายน้ำหรือมาวิ่งก็มาได้เลย ก็มีข้อกำหนดว่าต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนกฎกติกาของการเข้าสังคม และก็ราคา ของการเข้าชมการเข้าเล่น สแกนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ การสแกนก็เป็นแบบ ทันสมัย ข้อควรปฏิบัติในการเล่น และก็สถานที่ในการวิ่งและการเดินนะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบโดยจัดโซนต่างๆด้วยความเป็นระเบียบมีเลนเดินแล้วก็เลนวิ่งแล้วก็เลนจักรยาน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาออกกำลังกายกันได้นะครับ หรือมานั่งเล่นก็ได้ที่นั่งถือว่าเยอะอยู่ครับ บางคนก็มาทางเป็นครอบครัวบางคนก็มาคนเดียว เดินครับเดินวิ่งก็วิ่ง ไปเรื่อยๆ เดินไปเดินไป
ทางเป็นเนิน
ทางก็จะเหมือนเป็นภูเขา เล็กๆมีทั้งทาง เนิน ทางลาด อันนี้ก็สระว่ายน้ำ
ปลอดภัยมีห่วงยางด้วย
มีความปลอดภัย สระน้ำถือว่าใหญ่อยู่ครับ
สูง หนึ่งจุดสอง เมตร มีโฟมว่ายน้ำ
ถือว่าคนไม่เยอะนะครับในช่วงเวลานี้ ช่วงเย็นๆนี่ถือว่าสระว่ายน้ำคนไม่เยอะ สถานที่นี้โดยรอบนะครับ พื้นที่ที่เป็นตะแกรงสีเขียวนั้นจะเป็นสนามเทนนิส
อันนี้บึงรอบ
มีบึงรอบสนามกีฬา
สนามกีฬา
โดยรวมถือว่าเป็นที่ที่นั่งพักผ่อนได้สบาย
ร่มรื่นเลยครับ
นั่งเล่นรอบบึงนะครับ อยู่สนามอยู่ข้างๆบาสเกตบอล พื้นที่น้ำสะอาด ร่มรื่น ต้นไม้เยอะ น่านั่งมาก
สนามบาส
ในรามอินทราห้าก็มีสนามบาส แล้วก็บางคนก็ข้างๆก็จะเป็นสนามบอล ถ้าเลยไปก็จะเป็นสนาม มีสนามบอลด้วยครับ อืม พื้นหญ้าเขียว มีคนเล่นเยอะอยู่นะ แต่ทำไมวันนี้น้อยไม่รู้ ดูพื้นหญ้าและสไลด์นะ หืม สนุกน่าดู พื้นที่ก็กว้างขวาง น่าเล่นมาก สถานที่นี่กว้างขวางมากครับ คนเล่นก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าใครสนใจก็มาได้ ตั้งแก๊งตั้งกลุ่มมาออกกำลังกายกันเนาะ ภาพที่เห็นนี้เป็นอุปกรณ์ในฟิตเนสนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ต่อไปก็มีสนามแบดนะครับ คนไม่เยอะ คนนอกก็มาเล่นได้นะ ศูนย์กีฬารามอินทรา
ตึกฟิตเนส
ถือว่าเขาทำเป็นสัดเป็นส่วนดีมาก มีห้องนงห้องน้ำ
ที่ปั๊มหัวใจ เอ อี ดี
มีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนออกกำลังกาย
เอ อี ดี
ป้ายนี้ก็เป็นค่าบริการต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจาก สมาชิก ก็มีค่า
ดู ดูรายละเอียดได้
นอกเหนือจากนั้นรายละเอียดก็ตามนี้ ใครเล่นอะไรก็จ่ายตามนั้น ถือเป็นสถานที่ที่ดีมากเลยครับ แต่งตัวให้สุภาพนะครับ ในการมาเล่น มีกฎข้อห้าม ควรใส่ผ้าใบ กางเกงขายาว แล้วก็กิจกรรมต่างๆ เราสามารถเลือกมาเลือกดูได้ ลงทะเบียนใช้งานนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code อย่างระบุไว้ตอนต้น จองก่อนก็ดีครับ จะได้ สะดวกขึ้น แล้วก็เป็นการง่าย และก็เป็นการ มาจะได้ไม่เสียเที่ยว นี่ก็เป็นระบบการจองคิวนะครับ แต่นี้ทันสมัยขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้มาออกกำลังกาย ฝั่งนี้ก็สามารถจอดรถได้นะครับ
ทางออกอีกทาง
ทางออกอีกทาง ที่จอดรถถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ควรมาตั้งแต่ก่อนประมาณสักสี่โมงนะครับ
แอโรบิก
มีลานเต้นอาราบิก สถานที่ก็ นี่ก็เริ่มเย็นแล้ว ฟ้าเริ่ม พระอาทิตย์เริ่มตก ใครที่สนใจออกกำลังกายมาเลยนะ ไม่ต้องลังเล
ที่วิ่งด้านหน้า
อันนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายต่างๆ ก็เป็นอุปกรณ์ เขาก็จะมีระบุไว้นะครับ ว่าให้ทำยังไงท่าไหน บริหารส่วนใด มีทั้งเครื่องเล่นเด็กก็มี เด็กน่าจะชอบ ตอนนี้ก็เป็นการบริหารร่างกายต่างๆ นี่ท่าออกกำลังกายต่างๆนะครับ มีแนะนำด้วย การออกกำลังกายแบบไหนก็สะดวกยังไงก็จัดเลย โยกตามป้าย ออกท่าทางตามป้าย จับเอวหมุนคอ สะบัดมือ กำไม้กำมือเหยียดขา แกว่งแขน สลับข้อเท้า โหนบาร์นะครับ ใครอยากสูงเพิ่มขึ้น ก็มาโหนกันได้
วิ่งแนวราบตรงนี้ก็ได้
แต่ละสถานที่ก็จะมีระบุว่า มีคำแนะนำให้ออกกำลังกายแบบไหน ก็อ่านตามป้ายไป ถือเป็นการ เล่นเพื่อความสนุกด้วยนะครับ แถมได้ สุขภาพที่ดีกลับไปด้วย โหนราวนะครับ โหนราว เครื่องเล่นต่างๆของสวนรามอินทราห้านะครับ วันนี้เอาคลิปสุขภาพดีๆมาฝากนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ บ๊ายบาย เอาวิ่งกันแล้ว วิ่งกัน วิ่งกัน เดินไปเดินมา วิ่งไปวิ่งมาเดินมาเดินหลัง ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ